เอาเต้นไหม
ลงรักคนมีเจ้าของแอบมอง อ่ะเต้นน่ารักหน่อยเต้นยังได้เต้นใส่ฝนเอาฝนมาแล้ว
เต้นไหม
แถวนี้ แค่พบเธออ้าวว่าไงปะ
ฝนมาแล้วเนาะว้ายอย่าว่า
เมา เรามักมันตัวนี้พ่อกันอยู่หน้าห้างตรงนี้เนาะ
กินเรากันพอเที่ยงเลยดิ
อะไร ไป
มา
โอ้ลูกชายก็ได้พ่ออยู่ลูกชายก็ได้
พาลูกชายมวนนี่
นี่ นั่นนั่นนั่นโอ้ นั่นเลยเด้อ
เอ้ยเจ๋วบ่
โด้มันกินหอดรถเมียได้ผมต้องกัน หันลุนจุนจุนเลยว่ะเด้ เอา ส่งเมียเห็นคลิปเลยแม่เนาะ สวัสดีครับพี่น้องบ้านน้องบัวครับผมกะมื้อนี้มาอยู่บ้านต้นครับ เพิ่นพากันเฮ็ดข้าวปุ้นกันเลยเฮ็ดขนมจีนเนาะครับเนาะก็เลย เข้ามากินข้าวปุ้นอยู่นี่ครับผมพอดี มีไอ้เอื้อย ที่เคย มาหาบางบัวที่บางบัวเคยเก็บผักให้เนาะครับเนาะ เพิ่นว่าสิเอาของมาฝากครับเอา อิหยังก็ยังบ่ทันรู้ครับต้องรอเบิ่งครับสองคนครับพี่สองคน เพิ่นว่าสิเข้ามาเวลาไล่ๆเลี่ยกันแล้วครับ อีกจักหน่อยประมาณ10นาทีว่าสิมาฮอดว่าซั่นครับ ฝนกำลังตกพี่น้องฝนตกครับ ยังว่ามื้อนี้ก็ตกเมื่อคืนเลี้ยงส่งบ้านหนองบัวเนาะครับเนาะ เมื่อคืนก็ตกคือกันครับตกมาตั้งแต่วันเสาร์มื้อนี้ ตกมาตั้งแต่วันศุกร์ครับแล้วก็วันอาทิตย์ก็ตกอีกตอนเช้านี่ เพิ่งแดดออกมาคราวนึงบัดนี้ก็ตกมาอีกแล้วครับพี่น้อง เบิ่งท้องฟ้าก็ เนี่ย คือฝนใหญ่อยู่ครับพี่น้อง ทางพุ่นก็ ปาร์ตี้กันอยู่ครับปาร์ตี้ข้าวปุ้น ทั้งเสียงเพลงร้องเพลงกันครับ ฟ้าก็โอ้ย เพิ่นมาอีกประมาณ10นาทีครับสิมาฮอดพี่น้อง ก็ ฟังบอกสิครับเมืองไทยวันอังคารที่24เนาะครับเนาะ ก็ใกล้แล้วครับมื้อนี้ ครับ โทรศัพท์ เฮานะ มันเพิ่นมาฮอดแล้วบ่ ยังอีกนิดเดียวครับประมาณ100กว่าเมตร ตอนนี้บ่ได้ถ่าแต่ว่ายืนเบิ่งอยู่ครับยืนเบิ่งทางอยู่ครับ ตอนนี้เพิ่งเลยมีถังขยะบ่อยู่บ้านเจ้า
มีทางระยะใหญ่นะ
พี่เห็นถังขยะใหญ่แม่นบ่ครับ
เลยมาเลยครับผมประมาณ
พี่ขี่เลยมาอีกขี่เลยมาอีกน้อยนึงครับ
เดียวเห็นแน่นอนถ้าขับผ่านเดียวเห็นแน่นอน
ขี่เลยมาอีกครับ ดอกกระดาษอยู่หน้าบ้านครับขี่เลยมาอีกพี่ ซาซาครับซาซา เห็นพี่เลื่อยไปอยู่ครับเมื่อกี้นี้
มีเสื้อสีน้ำเงิน เพื่อนยังบ่เคยมาป่ะ
เพิ่นเคยมานี่ล่ะพี่เลี้ยวเข้ามาเลยครับเลี้ยวเข้ามาเลยครับเห็นบ่ครับนี่ยืนอยู่
ครับผมเดี๋ยวเข้ามาเลยครับผมนี่แหละครับยืนอยู่นี่แหละครับ
อ๋อ โอเคครับ วันนี้เพิ่นบ่เคยมานี่
อ๋อ
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ผมนึกว่าพี่อีกคนหนึ่ง พอมีอีกผู้หนึ่งเพิ่นก็ว่าสิมาเวลาไล่ๆกันผมก็ว่าอยู่คือบ่ฮู้ซอยที่ผู้นั้นเพิ่น
ก็หนู หนูอัน
อ๋อ
เคยมานี่อยู่
อ๋อ
เออผู้ที่มากับแฟน
อ๋อเข้าใจที่เพิ่นเอามาเอาใบกล้วยพุ่นน่ะ
เออแม่น
อ๋อครับขออนุญาตถ่ายคลิปนะครับผม
ผมเรียกรับอีกแล้ว
วันนี้ พี่น้องเพิ่นสิเอาของมาให้บ่าวหนองบัว เนาะ
อย่างน้ำผึ้ง
This Chang.
ให้เขามาหยัง
ภาษาลาบา
Chang beer.
อ่าอันนี้
ช่าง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 เบียร์
ครับ
ขอบคุณครับผม อ่ะโอ้
โอ้
ภาษาเพื่อน
แช่ ตู้เลยใส่เสียบใส่ช่องฟิตเขาเลยช่องเย็นเขาเลย
What you want?
I want to give this.
Yes,
I want to give this.
I want to sit there.
โอ้ยฝนจะตก
มันก็ตกมาครับใครตัวเพิ่งเห็นแดดด้วยครับเนี่ย
หนูก็ว่าอยู่อันบอกว่าอยู่ทางนี้อยู่ทางนี้เอ้า
ผมนึกว่าพี่คนหนึ่งอ๋อคนที่เคยมานี่อยู่มันก็สิจำซอยบ่ได้
อ๋อ ถึงบอกไปออกข้างนอกอันนี้ก็ด่ากันอยู่ เป็นยังคือมาถามเขาอีกไหมอ๋อคนจะถาม เดี๋ยวอันบักอาว่าสิแบ่งให้ไอ้เน่งหอมนะหนูเฮ็ดอันนี้มาให้
ครับ อันนี้มันก็เพิ่งออกจากนี่แล้วเมื่อเช้านี่แม่นบ่
อ่
พี่มิ่งบอก
ออกจากนี้
า
อ๋อ
จ้ะ
เพิ่น
เพิ่นเพิ่ง
ออกจากนี่ไปประมาณ6
ออกจากนี้ละพี่มิ่ง
โมงเช้า
6 โมงเช้า <laughs> นอนอยู่น้ำกันอยู่ตรงนี้ละเมื่อคืนนี่
อ๋อฉลองกันเมื่อคืนเนี่ยบอก
ครับผมแมน
แมนครับผม
ที่แรกว่าที่มาแต่เมื่อวานเห็นฝนตกก็เลยบ่ได้มา
บรรยากาศเนาะ บ้านหัว กับไทยกับมีพี่น้องมาหาเนาะ มาหากันหน่อย
นี่ครับเนาะ
ที่ไป
มี รีวิวเขาบอกทางไหนอ๋อ
ใช่ไปเป็นลม รับอยู่อ๋อ
ขออนุญาตถ่ายข้างในนะครับผม
รับ
อ๋อรับครับผม นอนรับ
ลูกไส้บ่ลูกไส้ลูกสาวนี่
ลูกชายเหรอเนาะ
ลูกชายจ้ะ
แต่ว่าก็หน้าหวานคือผู้หญิงอยู่ดิ
อ๋อ
เป็นลูกสาวเนาะ ครับผม
แต่ว่าอันนี้หนูเฮ็ด อันยามเมื่อคืนน่ะนะมันบ่แม่นเฮ็ดมื้อนี้
อ๋อ บ้านสมบ่
บ่แม่นส้มไอ้ ขนมเทียน
อ๋อ
อ๋อขนมเทียน
มาแล้ว
มาพร้อมกันเลย
มาพร้อมกัน
สองคันเลยวันนี้
เอา
อ๋อ
มาอีกโอ้ย
ฮะ
เอ่อ
เว้ย
อีกเอากล้องอีกตัวหนึงก็ได้
อ๋ออันนี้เพิ่นก็มา
เออมาคือกันมาพร้อมกันเลย
มากันมาพร้อมกัน
พอเป็นหยังเอา รวมคลิปเลยมื้อนี้ครับ
พักกินกันก่อนแล้วครับ
นั่งใจว่าจะเพิ่นถามว่าที่นั่งใจ
ไอ้ ต้น นั่งไหน นั่งไหน ทางไหนทางไหน
I ask him.
เอา สวัสดีครับ สวัสดีครับเอาพี่น้องมื้อนี้กะ
เดินมาเลยเอานี่มาส่งซื้อ
FC บ่าวหนองบัวมาพร้อมกันเลย
นี่เด้อ
มื้อนี้
อุ่นนะเด้อ
ครับผม
ต้มครับ
สวัสดีครับ
ไปไอ้อันนั้นกับส่ง
สวัสดีครับฮัลโหล
สวัสดีครับ
แวะมาเบิ่งบ้านกันเลยมา
มาพร้อมกันเลยมื้อนี้ FC พี่บ่าวหนองบัวครับผม เนาะพี่ว่าล่ะ
นี่ไงให้ลูกไปอยู่ where is it?
กะ
ไปกันเด้อเอามาส่ง
เอา ทำนี่บ่โอ้
แม่น เอามาส่งเลย
มากินกับปูนน้ำกันก่อนครับ
บอกกินเลย
กำลังกินน้ำขอบคุณ
กำลังเฮ็ดน้ำกับปูน
กินเลย แวะมาเบิ่งบ้านกันเลยแวะเข้ามามันฝนตกว่าสิมาแต่พูดแหละ
อ๋อ ครับ ไปเซตต่อครับนี่ไปตั้งไหน
สิไปบ้านกลับบ้านกลับพูดแหละ
อ๋อ โอ้ผมมีอย่างฝาก
ฝากครับฝากโอ้ยยังฝาก
เลย
บ่เอา <laughs> เอามาส่ง
แต่พูดถึงเธอหน้ากะทักหาได้เด้อพวกอย่างกะเพราทักหาผมก็ได้
จ้า ได้
ถ้าเบ้าหนองบัวกับกะยังเดียวผมเพิ่งเก่าครับเชฟต้นที่เก่ายังมีเฟซกันอยู่
อ๋อกลับแล้วบ่กลับอีหลีบ่
กาวิลีครับ
เอาเท่ดินี่เมื่อเท่ดินี่
เอาได้บางทีเรา
เอาเท่ดินี่
ได้แล้วครับวันที่24ครับ
24กลับบ่ เดี๋ยวหนูก็ย้ายมาอยู่ใกล้ๆนี่แหล้ว
นี่ละครับพอดี
เออเดี๋ยวทักหาผมก็ได้
หมู่พวกกันอยู่ครับ
ครับผม
15 นาทีจากก็อยู่ใกล้ๆนี่เดี๋ยวก็ย้ายมา
แมน
เนี่ยอยู่นี่เพิ่นก็อยู่ใกล้ๆกันนี่ที่ลาดนี่
บ่
ครับ
อ๋อหนูก็สิย้ายมาอยู่ที่ลาสเซนคือกัน
อ๋อ
ไอ้เอื้ออยู่อันอยู่นี่บ่ใกล้ๆนี่บ่อยู่ที่ลาสกาเมบ่
จ้าอยู่ที่รัตกรรม
เดี๋ยวหนูก็ย้ายมาปีหน้ากำลังสร้างเห็นนี่
อ๋อเพิ่นสร้างอันนี้ก็ใกล้สิเสร็จแล้ว
อืม
ของหนูก็ใกล้สิเสร็จแล้ว
อ๋อเขาใส่ที่พร้อมกันเหรอมั้ง
แม่นเดือน3คอนแทควันฮอดเดือน3นี่เนาะ
อ่ะฮะจ้ะ
แม่นหม้องเดียวกันบ่สั้นฮอด4สั้นคือสั้น5นี่ล่ะหนูซื้อ
อันนี้มันมีเก้าชั้น
อ๋ออันนี้4สั้น
อืม
แล้วก็ย้ายมาปีหน้าคือกัน
อยู่ใกล้ๆกันครับ
จะได้มีหมู่แล้วบัดนี้
แม่น
หลายอยู่ดอกหมู่เพิ่นน่ะอยู่กันหลาย
มีคนไทยอยู่นี่หลาย
โอเค
อ๋อ
บรรยากาศพี่น้อง
อยู่ที่เลคเชอร์พุ่นแหละเอาของเอา
ฝนฟ้ากะ
แวะมาบ้านมาของ
บ่เป็นใจปานใดเออฝนฟ้าก็บ่เป็นใจปานใดมื้อนี้ เนาะ
หนาว
โอเค ไปแล้ววะติเอ้า
เออเอามาส่ง
อืม
มาสิมา
ไม่ต้องได้ชิมนี่ตัดใบตองให้ปันนี่ส้มหมู
โอ้ยเห็นไว้อาทิตย์กว่าเลยแต่แช่ตู้เย็นมันบ่ส้มเลยเพราะว่าหนูเช็ดแค่แป๊บเดียวแล้วก็เข้าตู้เย็นเลย
แม่นบ่ อ๋อ
นั่นแหละ
ครับผมเป็นหยัง
ใบตองก็ต้มเอาแล้วไม่แดดให้ตาย
บ่ <laughs> นี่แหละดิพริกแพงเนาะเออพริกแพงเอา
เออ
โอเคเอา
ไปกันได้
ครับ
ครับผมสวัสดีครับ
เดี๋ยวแวะมาเลยนะไม
เดินทางปลอดภัยครับ
ครับ โอเค
ว่าสิเอาเสื้อผ้าหายแต่มันไม่ต้องของคุณยิ่งอะนะ
อ๋อ
หนูซื้อม้าเท่ากับซื้อม้ามาใส่ เสื้อก็ซื้อม้ามาใส่
โอเคอ่ะโอเคครับผมขับรถดีครับ บายบาย
ไว้
บายดีครับ
บาย
เอาสิแวะมาเอาน้ำกินมาส่งไหม
ผม
โอเคครับขอบคุณหลายๆ
ขอบคุณหลายครับ
ไอ้ มีบางนั่งบ่ต้นเชียร์บางนั่งบ่
มันมีมองนั่งบ่ละไอ้
มีครับผมมี <laughs> ไปเดี๋ยวนั่ง
พอดีอยากให้ลูกเบิ่งอันนี้พอมันนะงัวนะแม่
อ๋อโอเคเลยเดี๋ยวพอดีตื่นพอดีเนาะ
เบบี
โอเค ไอ เออเนี่ยให้ไปนั่งนี่ก็ได้มั้ง ได้อยู่ดอกได้อยู่ดอกได้อยู่ได้อยู่
ตู้ออกบ่
เอาตัวนี้ออกบ่ จบบ่จะบอกบ่เรื่องไหน
บ้านเช็ดต้นเจ้เป็นบ่
จ้า
จ้าอ่ะฮะ
นั่งไหนบ่เนาะพี่เนาะ
นี่ครับผม
นั่งไหนบ่เนาะครับ
เขามาเอาเด้อ
บ่มีโต๊ะบ่แล้วบ่
อายุไก่บ่
พี่เมง
เขามาเอาได้ปะล่ะ จ้า จ้า
น้ำยังไง
เออบ่รู้ว่าน้ำเนี่ย
เขาบอกว่าเบียร์
กดจะมาเมื่อกี้นี่ก็เลยโทรหาเพิ่งมาถึง
มาเซ่บลาไป
Chang.
ช่าง
เบียร์ช่าง
Chang
เบียร์
เบียร์โซดา
from
ลองซิมเบิ้ง
อ๋อ
Big Habit.
อ๋อโอเคโอเค
แค่นี้เด้อไอมาฮีเด้อ
โอเคโอเค
โอเคบิเซ่เด
How to say habit da.
เบียร์สดลองซิมเบิ้งแซ่บหนูบ่เคยกินเบียร์หนูซิมเบิ้งยังแซ่บเลย
อ๋อ โอเค
แมนบ่ครับ
หนูไปซื้ออยู่มาอันอาคิตุบอะ
ไอ้ตัว
ตรงอ่ะฮะ พอดีมันมีขายขวดละ10เชค
อ๋อเอาลอง
เป็นอยู่ห้อย
เดี๋ยวครับสถานที่แป๊บนึงนะเดี๋ยว
ไอ้เป็นตะนั่งมาแล้วเนี่ย
ยัง
พุ่นนะโอ้บังเราเต้นนะพุ่นหันจุนจุนจุนนี่พุ่นนะ เราเปิดเพลงไงพี่น้องเราเปิดดนตรี โน้คักแต่ว่า
เราก็สิมักม่วนของเรา
เอาเราเปิดเองนั่นล่ะ โน้มันกินหอดรถเมียได้ผมต้องกัน หันลุนจุนจุนเลยวะเนี่ย เอา ส่งเมียเห็นคลิปเลยแม่เนาะ ลูกชายเพิ่นครับ เบาเรามักมันตัวนี้พ่อกันอยู่หน้าห้านตรงนี้เนาะ อะไร
จำจำ เอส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 
กล้องเจ้าไปไทยข่อยดู กล้องโทรศัพท์กล้องไอ้ มันถึงว่าเบิดคักเบิดแน่ ยืมแบตบ้านน้องบัวมั้ย
แบตยัง
แบตโกโปร
ในกระเป๋า
จำจำจำ
ในกระเป๋า
ยืมแบตโกโปรเนี่ย
อืม
เอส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  จำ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 
ไปถอดเมมไปใส่หน่อย เดี๋ยวไปถอดเมมไปใส่
จะขวบแล้วครับเนี่ย
เดี๋ยวถอดเมมไปใส่ดีกว่าเราค่อยได้
5 เดือน
ในนั่นแอปข่อยเนี่ย
5 เดือน
ง่ายกว่ากัน
จำ
ดัง dancing dancing เฮ้เฮ้
เออ
ว้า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 เอสเอสเอส ว้าว้าว้า
ลงน้ำเนาะลงน้ำซะเนาะ
โลอาสู้อาสู้อาสู้ มากเลยอะไรนะอาสู้
ดำมาดำดำ ดำเอสเอสเอส
ถ่ายวิดีโอได้ไหมครับ
ได้จ้ะ
เอฟบอกว่า
แซ่บหลายแซ่บหลายว่ะ แซ่บหลายแซ่บหลาย
ไอ้กุด
อดัมอดัม
พอดีว่าท่านขอบคุณพอดีครับ
มา
สุดจัดประหลัดบอกให้ดิ
นะ ใครเนาะ
งานงาน
แซ่บ
โอ้เรากับมันเนาะเรากับมักมันนี่นะ
ไป เชือดขนาดเลย ไป
น่า
โอ้ลูกไส้ก็ได้พ่ออยู่
ลูกชายมันนี่
นี่ นั่นนั่นนั่นโอ้ นั่นเลยเด้อ
เจ้าบ่
ไปบ้านนู้น ต้องไปทางอีสานเนาะเพิ่นก็สิไป ฟ้อนหน้าหันเนาะ คือสิหันลุนจนลุนจนลุนจนเนาะว่า
มันต้องไปอยู่แบบนั่นเนาะ ไอ้ ไม่เคยเนาะ
เอาไหมเดี๋ยวพี่จัดให้
เอ๊ะ
เดี๋ยวพี่จัดให้
เอาจานไหมเอาจานไหม
อยาก
ฮะเดี๋ยว จานบอก
ไม่อยากไม่อยากไม่เป็นยัง
แน่
เดี๋ยวพี่จัดให้
เป็นยังเออ
พี่จัดให้พี่แต่วันนี้พี่จัดให้
คนละคน
โรบายา
เอาหน่อย
โรบายาคนเวซีเดอร์
เอ้ยแล้วเอากระปุ่นมาล่ะ ปุ่นให้เราไหม
ชีฟ
เอ้ยแล้วไหม
เก้าก็สิบพี่เอาจะช่วยเหรอชิมฝีมือเชฟต้น
ว่าเป็นยังจันทนัวแค่นี้
อาจจะจัดให้
อันไอ้นั่น
ลูกไก่นะ
แฟนเพิ่นล่ะกินหยังได้บ่ล่ะ
เรากินได้วะนี่ครับไปเห็นไหม
เต็มดี
โอ้นับเลขไทยว่าซั่น10ว่าซั่น
ลองเบิ่ง
ยูยูยู
ในไปได้หนึ่งหอดสามเหรอ
ยูเอคัสเต็มชิโรดอะไรวะอ่ะทางนี้นับได้แค่
ไอ้คัด
ห้าห้าเด้อ
จะนับบ่นานะ
อายเด้อายอายเด้อไม่เลยว่ายังมือนี่โอ้ตายตายตาย
ว้า
ตัวหน่อยเป็นนี่
ท้องขวบกว่าๆ
ตัวใหญ่คือปุ่นเป็น
เจเจนจะไทยข่อยไป
เดี๋ยวเอาให้แน่นอน
เอาบัตรจบเลย
ได้ได้คือว่าคนละแผง
เดี๋ยวตอนนี้ให้บ้านบัวเราไทยแล้ว
ลองกันนะ
อีกมันหลายอย่างแต่
เออจังได๋ แซ่บบ่
ปล่อยมาเพื่อสิ่งนี้เลย
ผู้ใดผู้ใดน่ะ
ปล่อยคันมันพี่น้องนี่โอ้มายากได้อีหลีโว้บิวเถอะ
เอา
คนได้กิน
เป็นไง ทานบ่ ขนมจีนก็มีอ๋อไปครับไป
จบจบเลยจบเลยจบเลย
จบจบจบจะเจ้ากิน เดี๋ยวให้บ้านบัวเราแล้ววะเราไปไทย
เอาเลยเลย
บ้านบัวเราแล้ววะ
เออกันนี่กันเทียบกันนี่
เออแล้วแล้ว
ได้หมดเนาะ กินได้อยู่
หนึ่งสองสามว่ามาตุ๊ก
โอ้ยพี่ยพี่ต้องหมดต้องหมดโอ้ เฮ้ย
มักมันมักมัน
อ่ะระวังมันมึงรับเป็น
ลูกแจ้มักมันมักมัน
เมนูก็มี น้ำข้าวปุ้นนะพี่น้องน้ำข้าวปุ้น
อร่อย
อร่อย
แซ่บหลายแซ่บหลาย
หลายแซ่บหลายแล้วอ่ะ
แซ่บหลายแซ่บหลาย
มื้อนี้เชฟต้นมันต้องกินก็ได้มื้อนี้
เจะบอกแล้วด้วยว่ามีหอดปลาหรือทั้งเพลงนั่นน่ะ
เชฟตัวนี้เยอะเลย
แสดงว่าเชฟต้นนี่เห็ดแบบว่าเข้ากันเลยไม่ให้มีกลิ่นปลาร้าเลย
เออ
ด้วยกันด้วยกัน
เราแซ่บเสียแล้วอ่ะแซ่บหลายว่าซั่นว่า
โอเคเอา
หวาน
นะครับคลิปน้ำของคุณ
กินน้ำมันเพื่อน
เอามา
ไอเชฟ
สิวาย
คลิปบรรยากาศเนาะ
ครับ
เดี๋ยวให้บรรยากาศให้เบิ่งแป๊บนึงเนาะครับผม ไม่ใช่เลยเราเรียกว่า
รู้เข้าใจฟังรู้เรื่อง
อ๋อเราหูอยู่ติว่ามีอะไรอ๋อ
แล้วเรากินได้
อ่ะฮะมันบ่ค่อยมีกิน
เออ
ส้มตำอย่างเงี้ยนะ
แม่งครับกันจะส่งตามมัน
เชฟต้นนี่สุดยอด เดี๋ยวจางได้ดี
มันไอ้นี้เพราะแม่น แบบว่าห้องมัน
น้ำยากะทิ
มีหลายอย่างไง มีหลายอย่างหรอกมันก็เลยแบบดับ
เครื่องเคียงมันหลาย
ครับผมมันก็เลยดับกินไปเลยไง
เอาฟ้อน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 
เอาเชฟต้นฟ้อนให้เบิ่งเอาเชฟ
ฟ้อนยังไงฟ้อนมาเป็น
เออ เออ
เอา
เดี๋ยวพอหมอลำ
ปลาร้า เรางูแล้วเรางูแล้ว เราว่ามีปลาร้าแล้ว
กูด
เออ
ปลาร้าส้มตำกับปุตู
เออ
ปลาร้าส้มตำโอ้
เออ
มักตำไทยแต่ว่า
อืม
เดี๋ยวรอเบิ่งในคลิป
เครื่องเคียงมันหลายตีเลยดับ
ไงทางนี่
กิน
กิน
ตี
ให้ล่ะ นั่งนั่ง
หนาวแล้วเอาอุ่นเขาเสียอะไรหมดเลย
ได้
บ่มีปะ
แล้วก็รอมีคาเกียป่ะ
ครับอ่ะ อดัม อาตาโฮเซเล็กรีซอน โอ้อยากนอนแล้วเนาะ
ตาลเซลี
สลิป
ตาลเซลิชอน
เกน โอเคครับผมอ่ะ
ตาลเซฮาบายตา ฮาบายตา
อ่ะไปเดี๋ยวพี่
ไปกันปฏิบัตินี่
ครับผมครับอ้าวโอเคครับขอบคุณหลายๆนะครับผมโอ้วันนี้ก็ได้ มาเล่นแล้วกัน มาที่เก่าครับผมอยู่นี่โอ้บุญที่เก่าเนาะ
มาใหม่
มาใหม่โอ้บุญที่เก่า
คนไทยอยู่นี่ผมว่านี่
เออ
มันมักมวนอย่าง
เออ
เป็นฟอนออก
เมียน
นั่นนี่
นี่นี่นี่เฮ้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  ครับมาได้ครับผมมาได้มาได้ ทักหาเชฟต้นได้ครับผมมานี่มาได้ครับผม
มารถแดงแดงสุกแดงเสา
เนี่ยเดี๋ยวให้พี่มิ่งต้อนรับทักหาพี่มิ่งดิพี่มิ่งอยู่นี่ ครับอยู่นุกกันนี่ละ
ใกล้
อยู่ใกล้กันนี่เพิ่นก็สิกลับบ้านครับช่องเนาะพี่น้อง ส่งไปส่งเพิ่นกันวันนี้ บ๊ายบายไลลาโต้
บ๊ายบาย
บ๊ายบายอดัม
บ๊ายบาย
ไลลาโต้
ส่งจุ๊บส่งจุ๊บ
<laughs> จุ๊บหรือตบหน้าเจ้าของ บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบาย
ไม่กลับดอกบ่ให้ไปดอกไปกับตาพ่อกับแม่ไป
เชฟรับไว้บ่รับเลี้ยงไว้อยู่บ่นี่
ไว้
รับไว้อยู่บ่
ไปแต่พ่อกับแม่รถไป
บายบายอดัม
อะไรอ้าวบ๊ายบายพ่อมา เอา
บายบาย Sonjob Sonjob
จุ๊บ
Wah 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 many times Sonjob wah Sonjob YouTube Sonjob YouTube
จุ๊บ กิน
Wah Subscriber number one this number one in YouTube Tawai Adam YouTube
อดัมอดัมบอกภาษาไทยอดัมมื้อหน้ามาอีกเด้อมาอีกมื้อหน้ามาอีกเด้อ
กลับไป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  ตบไม่น้อยเอ็ดเอ็ด
พอกับลุงแล้ว
นั่นเสียงลงอยู่ ติดเพลงอ่ะ
ชัดไม่ชัด
ที่นี่บอกแต่อยู่ข้างในนั่นได้ดู
ครับผมครับ
ครับเดินทางปลอดภัยครับ
ขอบคุณหลายครับผม มื้อหน้ามาอีกเด้อ
ครับผมแซ่บหลายแซ่บหลาย
ครับผมขอบคุณหลายมื้อนี้
พรุ่งนี้ก็มาอีกแล้ว
เสียงสดตาย
มาบ่อยแล้ว รักเลยจุ๊บจุ๊บ
ครับ
ครับครับ
ครับ
ครับผม
ครับ
ว้า
ดีครับ
โอเคสวัสดีครับ
เดินทาง
ครับขอบคุณครับ
โอเคครับขอบคุณครับบ๊ายบายครับผม Good night Good night นี่
ท่านอย่ากลับด้วยนะ เจ้าว่าบาป
ได้เห็นบอกแน่นอน มันจะเป็นเบ้าแล้วตัวมาหาผมเนี่ย
อดัมอดัมบ๊ายบาย ไลลาโต้บ๊ายบาย บ๊ายบายไลลาโต้ ฝันดีเด้ออดัมฝันดีฝันดีมื้อหน้ามาใหม่เด้อมื้อหน้ามาใหม่เด้อจุ๊บบ๊ายบาย เรียนว่า ฟังภาษาไทยรู้เรื่องเนาะ
มีกำยังไงเลย
เจ้าในบาทเดี๋ยวมาเลย
ส่งในปี ส่งคนนี้ มองเลยไหม
เอ๊
เขาไปแล้วเราก็ซึ้ง
เอา
มืดได้ก็ว่า
ใส่ละรถกูเต้
บ่เห็นหยังดอกคุณผู้ชม
เขาไปแล้วเราก็ซึ้ง
เอาแต่เสียงเอาเนาะ เอาแต่เสียงเอาแล้วกัน เนาะ เอา